นี่เลยฮาร์ดดิสก์โน้ตบุ๊กลง Windows เจ็ด ด้วย เดี๋ยวนี้เป็น bad แล้ว พังเรียบร้อยแล้ว ลงคลิปวิดีโอให้เพื่อนดูก็ไม่ได้ คอมเปิดไม่ได้แล้วนะครับ ก็ยังไงช่วงนี้ช้าหน่อยนะครับนะ ผมต้องไปซ่อมฮาร์ดดิสก์ไปซื้อฮาร์ดดิสก์ใหม่ก่อนนะครับ มันถึงจะใช้งานได้ นี่ใช้มานานนะเนี่ยฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ โอ้ใช้มานานมากเลยเนี่ยของโตชิบ้าเนี่ย มันเป็นของโน้ตบุ๊กนะเนี่ยนะนี่นี่ถอดออกจากโน้ตบุ๊กเอามาใส่ พี ซี ได้เฉยเลยนี่เห็นไหมอ่านะครับ มันนานมากเลยเป็น bad แล้วนะครับนะ restart หลายครั้งถึงจะสามารถที่เปิดเครื่องได้ สุดยอดมากเลยนี่หลายหลายปีแล้วเนี่ยมันทำงานนี่หลายปีมากเลยนะครับ ตั้งแต่ลงคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะลงผ่านคอม ก็คือเอาไฟล์จากโทรศัพท์ แล้วก็เอามารวมข้อมูลในคอม แล้วก็ทีนี้ก็เอาไปอัปโหลดให้เพื่อนดูนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันมันทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วล่ะ เพื่อนๆอาจจะสังเกตว่าเอ๊ะคลิปทำไมมาช้าจังเลย ก็เพราะว่าฮาร์ดดิสก์มันพังแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เปิดไม่ติดเลย <laughs> นะครับนะอ่ะฮาร์ดดิสก์พังผมก็คงจะต้องไปหาล่อซื้อก่อน ผมไปดูราคาแล้วก็ประมาณเท่าไหร่พันพันกว่าเกือบสองพันเลย ยังไม่มีตังค์ซื้อเลยอ่ะผู้ใดอยากจะสนับสนุนฮาร์ดดิสก์กับช่างวิทย์ก็สนับสนุนได้นะครับ ตามกำลังศัทธาปุ้ยสายแพรมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ยนะครับนะอ่าเดี๋ยวให้เลขบัญชีไว้นะสำหรับท่านใดอยากจะสนับสนุนช่องนะครับนะ <laughs> เออบอกกันหน่อยบอกกันหน่อยไม่ใช่บอกบุญนะครับ หมายถึงว่าผู้ใดอยากจะร่วมสนับสนุนว้าว่าต่อไปนะครับเอ่อถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรไม่ได้ว่ากันอ่าก็คงจะต้องไปจัดหาฮาร์ดดิสก์ก่อนเด้อนะครับรอหน่อยนะครับช่วงนี้ช้าหน่อยนะครับ ช่างวิทย์เหลิงทามาบอกเพื่อนๆว่าช้าหน่อยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอที่เพื่อนรอชมอยู่นะครับสำหรับช่วงนี้วันนี้ <laughs> ฮาร์ดดิสก์มันพังนะครับ แจ้งเป็นข้อมูล สวัสดีครับ